สุดแผ่นดินสิ้นขอบฟ้ามหาสมุทร มิอาจหยุดน้ำพระทัยแผ่ไพศาล ทรงพระคุณอุ่นเกตทั่วเขตคาม ทุกโมงยามขอพระองค์ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า สถานีโทรทัศน์โมเดิร์นไนน์ทีวี และบริษัทฟาร์มชาแนลประเทศไทยจำกัด
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดย ปุ๋ยมรกตตรารุ่งอรุณ BASF คูโบต้า พลังขับเคลื่อนเกษตรกรรมไทย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการคนไทยหัวใจเกษตรค่ะ เช้าวันพุธกลางสัปดาห์ 3 ธันวาคม 2557 นะคะ
ค่ะ
วันนี้ปุ๊กแต่โบมาแล้วค่ะ
ค่ะ
เช้าวันนี้นะคะเราเริ่มต้นกันที่เรื่องราวของยางดีกว่าค่ะ โดยรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะคะ หารือกับสภาการยางแห่งประเทศไทยค่ะ และก็เครือข่ายยางทั้งระบบ โดยหวังว่าจะช่วยแก้ไขปัญหานะคะ แล้วก็ปฏิรูปยางพาราทั้งระบบได้อย่างครบวงจรค่ะ นายอำนวยปฏิเสธรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้เปิดเผยภายหลังสภาการยางแห่งประเทศไทย และเครือข่ายยางทั้งระบบนำโดยนายอุทัยสอนหลักทรัพย์ ประธานสภาการยางแห่งประเทศไทยเข้าพบเพื่อสรุปปัญหา และแนวทางการแก้ไขปัญหายางพาราทั้งระบบว่า กระทรวงเกษตรและสหกรณ์จะเร่งขับเคลื่อนนโยบายและมาตรการต่างๆ ในการแก้ไขปัญหายางพารารวมทั้งจะรวมกันทำงานกับทางสภาการยาง เครือข่ายยางทั้งระบบ และเกษตรกรชาวสวนยาง เพื่อปฏิรูปยางพาราทั้งระบบอย่างครบวงจร ทั้งต้นน้ำ กลางน้ำ และปลายน้ำ ทั้งนี้ทางกลุ่มเกษตรกรได้เสนอเรื่องมาตรการช่วยเหลือชาวสวนยางที่รัฐบาลได้ออกมาตรการช่วยแล้ว แต่โครงการไม่มีความคืบหน้า เช่น การตั้งกองทุนซื้อขายยางพาราในประเทศ เพื่อให้ราคายางอยู่ในราคาเป้าหมายที่กิโลกรัมละ 60 บาท โครงการสินเชื่อผู้ประกอบการน้ำยางข้น โดยรัฐบาลจ่ายชดเชยดอกเบี้ยร้อยละ 3โครงการช่วยเหลือเกษตรกรชาวสวนยางที่ต้องการเลิกทำสวนยางแล้วปลูกพืชอื่นทดแทน ครอบครัวละไม่เกิน 100,000 บาท โดยรัฐบาลจ่ายชดเชยดอกเบี้ยให้ร้อยละ 3 ระยะเวลาเงินกู้ไม่เกิน 5 ปี สำหรับการจ่ายชดเชยชาวสวนยางไร่ละ 1,000 บาท แม้ว่าจะเริ่มจ่ายไปบ้างแล้วแต่ชาวสวนยางยังได้รับเงินจริงๆไม่มากนักสาเหตุอาจเป็นไปตามขั้นตอนการตรวจสอบจึงทำให้การจ่ายเงินล่าช้า นอกจากนี้นายอุทัยสอนหลักทรัพย์ประธานชุมนุมสหกรณ์อุตสาหกรรมการยางระบุว่า ได้เตรียมเสนอแนวทางแก้ปัญหาราคายางพาราเพิ่มเติมอีก 8 แนวทางคือการให้ทุกส่วนตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำและปลายน้ำมีส่วนร่วมในการแก้พรบการยางแห่งประเทศไทย การจัดตั้งศูนย์ปฏิบัติการสินค้าเกษตรยางพาราที่เริ่มมีการจัดตั้งแล้วในบางพื้นที่อยากให้มีการตั้งวอลลุ่มเพิ่มขึ้นทั้งภาคใต้ภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคตะวันออกเพื่อติดตามและรายงานผลเป็นระยะ รัฐบาลควรสนับสนุนการจัดตั้งตลาดกลางยางพาราเอกชนเช่นเงินทุนหมุนเวียนกระทรวงเกษตรควรเป็นศูนย์กลางในการทำความเข้าใจระหว่างภาครัฐและเอกชนเพื่อทำความเข้าใจในทิศทางเดียวกัน พัฒนาตลาดซื้อขายยางโดยเฉพาะตลาดล่วงหน้าสนับสนุนการเพิ่มมูลค่ายางอย่างจริงจังควรมีการจัดตั้งสภายางอาเซียนและเร่งหาตลาดให้ผลิตภัณฑ์แปรรูปยางพาราค่ะ
แนวทางในชั้นนี้ก็คือว่าเร่งมาตรการเก่าที่ ยังไหลไปไม่ถึงเกษตรกรนะครับ ก็เร่ง ถัดจากนี้ไปผมก็คงจะไปขับเคลื่อนในหน่วยต่างๆที่เป็นหน่วยปฏิบัติ ว่าหน่วยปฏิบัตินั้นอยู่ที่ไหนอย่างไรโดยเฉพาะยิ่งหน่วยปฏิบัติที่เป็นธกส.หน่วยปฏิบัติที่เป็นกระทรวงอุตสาหกรรม หน่วยปฏิบัติที่เป็น จังหวัด เนี่ยใน3หน่วยปฏิบัติที่ได้ถูกหยิบขึ้นมาพูดกันในวันนี้เนี่ยเป็นหน่วยปฏิบัติที่ทางภาครัฐจะต้องไปกระชับไปเร่งรัด และก็ไปขับเคลื่อนให้ ทำงานเร่งขึ้นนะครับ
ขอให้หันมามองมาตรการต่างๆที่รัฐบาลได้วางไว้ในกรรมการนโยบายยางซึ่งพระท่านนายกรัฐมนตรีเป็นประธานอยู่เนี่ย นโยบายต่างๆที่วางไว้นะมันไม่ขยับเขยื้อนเลย คือมันเหมือนกับว่าปล่อยเกียร์ว่างอะนะ คือไม่ได้ทำกันเท่าจริงจังเลยมันติดขัดไปหมดเดี๋ยวติดระเบียบเดี๋ยวติดอะไรซึ่งมันแก้ไขไม่ได้ทำให้ราคายางมันถึงต่ำลงอยู่
ทางด้านของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์วิทยาเขตกำแพงแสนนะคะได้มีการจัดงานเกษตรกำแพงแสนประจำปี 2557 ค่ะภายใต้คำขวัญตามรอยพยุคลบาทเกษตรศาสตร์กำแพงแสนค่ะ ดร.อภิชาติพงศ์ศรีหดุลชัยผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงเกษตรและสหกรณ์กล่าวภายหลังเป็นประธานเปิดงานเกษตรกำแพงแสนประจำปี 2557 ว่า มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์วิทยาเขตกำแพงแสนได้จัดงานเกษตรกำแพงแสนขึ้นครั้งแรกเมื่อปี 2541 และในปีนี้จัดขึ้นเป็นครั้งที่ 16 โดยจัดขึ้นภายใต้คำขวัญตามรอยพยุคลบาทเกษตรศาสตร์กำแพงแสน ปีนี้เน้นการเตรียมความพร้อมเข้าสู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนและระดับนานาชาติให้เป็นที่รู้จักภายใต้ชื่อ KU KPS Go Inter วัตถุประสงค์ในการจัดงานเพื่อเป็นการเทิดพระเกียรติและเผยแพร่พระราชกรณียกิจของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในด้านการพัฒนาการเกษตรตามแนวพระราชดำริและเฉลิมฉลองในวาระที่ก่อตั้งวิทยาเขตกำแพงแสนครบรอบ 35 ปีเพื่อเผยแพร่ความรู้ด้านเทคโนโลยีด้านการเกษตรและสาขาอื่นๆที่เกี่ยวข้องไปสู่เกษตรกรนักเรียนนิสิตและประชาชนทั่วไป และที่สำคัญมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เป็นสถาบันการศึกษาระดับอุดมศึกษาที่มีความเป็นเลิศด้านวิชาการมีการสร้างสรรค์และพัฒนาองค์ความรู้มาอย่างต่อเนื่อง
ครับก็งานเกษตรที่กำแพงแสนนี่ก็เป็นงานของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ซึ่งแน่นอนมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ก็จะมีงานหลักก็คืองานวิจัยและพัฒนาเพราะนี้ความรู้จากการวิจัยพัฒนาก็ต้องเอามาเผยแพร่ให้เกษตรกรนะครับได้รับรู้รับทราบนำไปปฏิบัตินะครับ ก็ขอเชิญพี่น้องประชาชนนะครับที่อยู่ จริงๆก็ไม่จำกัดเฉพาะกำแพงแสนนะอยู่กรุงเทพก็มาได้เพราะมันไม่ไกลนะครับไม่ถึงชั่วโมงก็มีอะไรให้ท่านชมมีเวลาตั้งแต่จริงๆเมื่อวานนี้จนถึงวันที่ 10
สำหรับการจัดงานเกษตรศาสตร์กำแพงแสนในปีนี้นะคะจะมีไปจนถึงวันที่ 10 ธันวาคม 2557 ค่ะจัดขึ้นที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์วิทยาเขตกำแพงแสนนะคะจังหวัดนครปฐมนั่นเองค่ะจึงขอนะคะเชิญชวนนะคะทุกๆท่านเลยนะคะเพราะว่าที่นี่มีการแสดงค่ะของหน่วยงานภาครัฐแล้วก็เอกชนร่วมจัดแสดงด้วยรวมไปถึงมีการฝึกอบรมความรู้นะคะด้านวิชาชีพค่ะก็ขอเชิญชวนเกษตรกรนะคะนักเรียนนิสิตและนักศึกษารวมไปถึงประชาชนทั่วไปเข้าเที่ยวชมงานเกษตรกำแพงแสนนะคะโดยสามารถสอบถามรายละเอียดได้นะคะที่ 034 351 540 หรือว่าจะเข้าไปดูรายละเอียดที่เว็บไซต์นะคะ www.kps.ku.ac.th ค่ะ
ค่ะ
ค่ะไปปิดท้ายกันที่ฟาร์มไก่ไข่ที่จังหวัดนครราชสีมาค่ะ เปิดเพลงธรรมะสวดมนต์ทำวัดเช้าเย็นนะคะ ให้แม่ไก่ฟังทุกวัน ส่งผลให้ออกไข่แดงโตกว่าไก่ไข่ทั่วไป แล้วก็เป็นที่ต้องการของตลาดค่ะ ที่ฟ้าประธานฟาร์มไก่ไข่ในตำบลวังน้ำเขียวอำเภอวังน้ำเขียว ได้มีการเลี้ยงไก่ไข่ด้วยวิธีที่แปลกกว่าที่อื่นค่ะ โดยเปิดธรรมะให้แม่ไก่ฟังตลอดทั้งวัน เพราะเชื่อนะคะว่าจะทำให้แม่ไก่มีสุขภาพที่ดี และออกไข่มามีคุณภาพสูง จากการสอบถามนายวศินทร์รอสูงเนินเจ้าของฟาร์มเปิดเผยว่า แนวความคิดเรื่องการเปิดธรรมะให้แม่ไก่ฟังนี้นะคะ เกิดจากความที่พ่อของตนคือนายมานะรอสูงเนิน เป็นคนชอบเข้าวัดฟังธรรมเป็นประจำ สังเกตเห็นว่าคนที่ชอบเข้าวัดฟังธรรมส่วนใหญ่ค่ะ จะเป็นคนที่มีจิตใจร่าเริงแจ่มใส ไม่เครียดแล้วก็มีสุขภาพดี จึงได้นำแนวคิดเรื่องของการฟังธรรมะมาใช้กับอาชีพเลี้ยงไก่ไข่ ภายใต้สโลแกนนะคะ Happy Hen ไข่ไก่คุณภาพจากแม่ไก่อารมณ์ดีค่ะ จึงทำการเปิดเทปพระสวดมนต์เพลงธรรมะ เสียงพระเทศน์ให้แม่ไก่ฟังตลอดทั้งวัน ผลปรากฏว่าแม่ไก่ทุกตัวมีสุขภาพดีไม่ค่อยเจ็บป่วย รวมทั้งยังออกไข่ที่มีคุณภาพดีกว่าเดิมอีกด้วย โดยสังเกตนะคะจากไข่แดงเนี่ยจะมีขนาดใหญ่กว่าไข่ไก่ทั่วไปค่ะ ปัจจุบันไก่ในฟาร์มจะมีทั้งหมด 1,200 ตัว โดยจะแบ่งเลี้ยงเป็น 2 โรงเรือน โรงเรือนละ 600 ตัว ซึ่งก็จะเลี้ยงแบบปล่อยให้เป็นอิสระ ไก่แต่ละตัวจะผลิตไข่ได้วันละ 1 ฟองนะคะ แล้วก็ส่งขายให้กับตลาดในพื้นที่อำเภอวังน้ำเขียว แล้วก็ตลาดสดในตัวเมืองนครราชสีมา สร้างรายได้ให้กับครอบครัวได้เป็นอย่างดีค่ะ
ช่วงหน้านะคะจับกระแสเกษตรค่ะมีกิจกรรมดีๆที่น่าสนใจรอคุณผู้ชมอยู่อีกสักครู่กลับมาค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
สนับสนุนโดย ปุ๋ยไข่มุกตราเรือไวกิ้ง ซิงเกอร์เก็ตริช
จับกระแสเกษตรวันนี้นะคะ เราจะพาคุณผู้ชมค่ะ ไปชมกิจกรรมดีๆ จากทางด้านของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ โดยทางกรมพัฒนาที่ดินนะคะ ได้มีการจัดกิจกรรมวันดินโลกและปีดินสากลขึ้นค่ะ เพื่อเป็นการร่วมเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะคะ เนื่องในวันดินโลก 5 ธันวาคมค่ะ เพื่อเป็นการเผยแพร่พระอัจฉริยภาพนะคะ ในการทรงงานด้านการแก้ไขปัญหาดินค่ะ
ค่ะส่วนรายละเอียดจะเป็นอย่างไรนั้นนะคะ เราไปติดตามกันในจับกระแสเกษตรค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
การจัดกิจกรรมวันดินโลกและปีดินสากลครั้งนี้เป็นการจัดกิจกรรมอย่างเป็นทางการครั้งแรก นับจากองค์การสหประชาชาติ มีมติรับรองให้วันที่ 5 ธันวาคมของทุกปี เป็นวันดินโลก เพื่อเทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ด้วยประจักษ์ในพระอัจฉริยภาพในด้านการอนุรักษ์ แก้ไข และฟื้นฟูทรัพยากรดิน เนื่องด้วยเป็นพื้นฐานหลักของการดำรงชีวิต และเป็นองค์ประกอบสำคัญของทรัพยากรธรรมชาติทั้งนี้กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ กรมพัฒนาที่ดิน สมาคมดินและปุ๋ยแห่งประเทศไทย สมาคมอนุรักษ์ดินและน้ำแห่งประเทศไทย ร่วมกับองค์การอาหารและเกษตรแห่งสหประชาชาติหรือ FAO ในฐานะหน่วยงานหลักในการผลักดันการจัดตั้งวันดินโลก 5 ธันวาคม และปีดินสากลปี 2558 จึงได้จัดงานตามรอยปฐพีใต้ธุลีพระบาท นักวิทยาศาสตร์ดินเพื่อมนุษยธรรม ในวันที่ 3-5 ธันวาคม 2557 ตั้งแต่เวลา 8:30 น.ถึง 18 น.ณ กรมพัฒนาที่ดินถนนพหลโยธินกรุงเทพมหานคร เพื่อร่วมเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในวันดินโลก 5 ธันวาคม รวมถึงให้ประชาชนตระหนักถึงความสำคัญของทรัพยากรดิน ตลอดจนความเสื่อมโทรม ภัยธรรมชาติและการบริหารจัดการทรัพยากรดิน และเพื่อเปิดงานปีดินสากลในปี 2558
องค์การสหประชาชาติได้กำหนดให้วันที่ 5 ธันวาคมเป็นวันดินโลกเนี่ยเนื่องจากว่า ทางสหภาพวิทยาศาสตร์ทางดินเนี่ยได้เล็งเห็นว่าในโลกนี้เนี่ย พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของพวกเราเนี่ยทรงศึกษาทรงทำการค้นคว้าวิจัย เพื่อแก้ไขปัญหาเรื่องของดินต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นดินเปรี้ยวดินเค็มดินขาดดินทรีย์วัตถุดินชะล้างพังทลายเนี่ยให้กลับไปใช้ในการประกอบการเกษตรได้นะครับ แล้วก็สิ่งที่พระองค์ทำนั้นไม่ได้ทำเพื่อศึกษาอย่างเดียว แต่ว่าผลการศึกษาเนี่ยจะเอาไปใช้แก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องเกษตรกรที่มีความยากจนที่ต้องทำการเกษตรแล้วไม่ได้ผลนะครับทำให้ทุกวันนี้ที่ยากจนเนี่ยเพราะว่าทรัพยากรเองมีความเสื่อมโทรม
ดังนั้นในปี 2558 ที่จะถึงนี้ประเทศไทยและประเทศต่างๆทั่วโลกจะมีการขับเคลื่อนกิจกรรมรณรงค์อย่างต่อเนื่องในการให้ความรู้เกี่ยวกับความสำคัญของทรัพยากรดินตลอดจนการใช้การปรับปรุงการอนุรักษ์อย่างถูกต้องเพื่อให้สามารถใช้ทรัพยากรดินอย่างมีประสิทธิภาพและยั่งยืน
ในปีหน้าเนี่ยทางกรมพัฒนาที่ดินเราก็จะจัดงานเฉลิมฉลองนะครับแล้วก็ถือว่าเป็นโอกาสดีที่เราจะเผยแพร่ความรู้ต่างๆให้กับพี่น้องเกษตรกรนะครับงานใหญ่ๆที่จะจัดในการเฉลิมฉลองก็นอกจากจะเปิดตัวในวันที่ 3 4 5 ธันวาคมนี้แล้วนะครับเปิดตัวปีดินสากลแล้วเนี่ยเราจะมีการจัดกิจกรรมด้านวิชาการให้มีการจัดประชุมทางด้านดินจากนักวิทยาศาสตร์ที่เกี่ยวกับเรื่องดินของประเทศไทย1ครั้งแล้วก็อีกครั้งหนึ่งเราจะจัดเป็นการประชุมนานาชาตินะครับก็จะเชิญนักวิทยาศาสตร์ดินทั่วโลกนะครับที่มี ความรู้ใหม่ๆเกี่ยวกับเรื่องของดินอะไรต่างๆเนี่ยมาร่วมนำเสนอความรู้นะครับ
อย่างไรก็ตามในวันที่ 5 ธันวาคม 2557 จะมีการจัดเฉลิมฉลองเปิดงานปีดินสากลโลก 2558 พร้อมกันกับที่กรุงโรมประเทศอิตาลี ซึ่งเป็นที่ตั้งของสำนักงานใหญ่องค์การอาหารและเกษตรแห่งสหประชาชาติหรือ FAO รวมถึงนครนิวยอร์กประเทศสหรัฐอเมริกา ซึ่งเป็นที่ตั้งขององค์การสหประชาชาติหรือ UN รวมทั้งประเทศสมาชิกอื่นๆอีกกว่า 200 ประเทศทั่วโลก เพื่อสร้างความตระหนักถึงความเสื่อมโทรมของทรัพยากรดินที่นับวันจะทวีความรุนแรงและส่งผลกระทบต่อความมั่นคงทางอาหารของโลก
ค่ะในช่วงหน้านะคะเราจะพาคุณผู้ชมนะคะไปติดตามเรื่องราวดีๆนะคะของ The Farmer เกมเกษตรกรค่ะซึ่งต้องบอกเลยวันนี้ติดตามนะคะเพราะว่าซึ้งและประทับใจมากๆช่วงหน้าติดตามด้วยกันค่ะ
ค่ะ
สนับสนุนโดย ยาสีฟันแปรงสีฟันฟาร์ม by Farm Channel
The Farmer เกมเกษตรกรปี 2 วันนี้ไปที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะเขามีการจัดงานวันเกิดให้กับคุณพ่อนะคะของครอบครัวค่ะบรรยากาศประทับใจมากไปติดตามชมด้วยกันดีกว่าค่ะ
ค่ะ
The Farmer เกมเกษตรกรปี 2 สนับสนุนโดยโตโยต้าขับเคลื่อนความสุข สัปดาห์นี้ก็ถือเป็นช่วงเทศกาลอันเป็นมหามงคลอีกสัปดาห์หนึ่ง ซึ่งอีกไม่กี่วันก็จะถึงวันพ่อแห่งชาติ ทางรายการ The Farmer เกมเกษตรกรปี 2 ก็มีภาพบรรยากาศดีๆ ของครอบครัวพี่สายัน ที่ลูกๆได้เตรียมเซอร์ไพรส์เนื่องในวันเกิดของพ่อ ส่วนบรรยากาศจะซาบซึ้งใจอย่างไรนั้น ตามไปดูกันครับ
ทำอะไรลูกน่ะ
วันเกิดพ่อไงก็เลยซื้อเค้กมาให้
โอ้วันเกิดพ่อโอ้ดีใจจังเลยวันเกิดพ่อพ่อดีใจจังเลย
ค่ะพ่อไปอาบน้ำก่อนเดี๋ยว ค่อยออกมา
อ๋ออาบน้ำก่อน
ค่ะ
พอดีพ่อไปนามา น้ำมันรั่วโอ้
เหนื่อยไหม
เหนื่อยลูกแต่มาเห็นอย่างนี้ลูกมาพร้อมหน้าพร้อมตาก็ชื่นใจแล้ว โอ้ต่อไปงั้นเดี๋ยวพ่ออาบน้ำก่อนนะ
ค่ะ
เดี๋ยวไปอาบน้ำก่อนเดี๋ยวค่อยมากินข้าว
โอ้ Happy birthday
Birthday to you
Happy birthday
Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
เอาเลย ขอให้พ่อมีความสุขมากๆนะพ่อนะ
ดีใจ ดีใจ ตอนนี้พ่อก็อายุ52แล้วเนาะ
52
52
ตัวเล็กด้วย
ตัวเล็กด้วยตัวเล็กด้วย ดีใจสุดๆเลยวันนี้ลูกมาพร้อมหน้าพร้อมตาขนาดมาอยู่ไกลๆก็ยังมาอวยพรให้พ่อ พ่อ ก็มีความสุขที่สุดเลยวันนี้ พ่อก็อายุเยอะแล้ว พร้อมหน้าพร้อมตาก็ ชีวิตของพ่อก็คงจะ เหลืออีกไม่เยอะนะครับก็อยากให้ลูก ทั้งคู่นะครับก็ พ่อไม่มีทรัพย์สินเงินทองจะกองให้ นะครับก็คงจะต้องอาศัยนะครับที่ลูกร่ำเรียนมานะครับก็ เอาตรงนั้นให้ดีที่สุด อย่าเปรียบเทียบ กับคนอื่นที่เขามีชีวิต ที่ดีกว่าเรานะครับเราจะต้อง เอาคนที่เขาต่ำต้อยกว่าเรานะครับเอามาเปรียบเทียบกับชีวิตเราจะทำให้เรา
หืม
นะครับมีความ อดทนและต่อสู้นะครับแล้วก็สิ่งสำคัญ ความกตัญญูต่อครูบาอาจารย์แล้วก็คุณพ่อคุณแม่โดยเฉพาะคุณตาคุณยายนะครับที่อยู่นครหลวงแล้วก็ตายายที่อยู่ทาง อำเภอลาดบัวหลวงนี้อย่าลืมเป็นอันขาดนะครับ รับรองว่าความกตัญญูนั้นจะอุปถัมภ์คุ้มชูนะครับให้ลูกทั้งสองนะครับ มีความเจริญในหน้าที่การงานและก็มีสุขภาพ พลานามัยที่สมบูรณ์นะครับสืบต่อไปขอบใจมากเลยลูก
<laughs>
ด้วยครอบครัวที่มีอาชีพทำนาปลูกข้าว ฐานะความเป็นอยู่พอมีพอกินทำให้พ่อคนนี้ต้องต่อสู้เพื่อครอบครัวไม่ว่าจะลำบากยากเย็นเพียงใด พ่อก็พร้อมที่จะทำเพื่อลูกๆ อย่าลืมร่วมติดตามและเป็นกำลังใจให้กับ 5 ทีม ในการแข่งขัน The Farmer เกมเกษตรกรปี 2 สนับสนุนโดยกรมการข้าว โตโยต้า Farm Channel
ค่ะและสำหรับวันนี้ก็หมดเวลาแล้วนะคะ เรา3คนพร้อมกับทีมงานต้องขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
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 จังหวัดพระนครศรีอยุธยาก็ร่วมให้กำลังใจพวกเขาได้ง่ายๆ เพียงพิมพ์ F3 ส่งมาที่ 4221900
พวกเราศูนย์ข้าวชุมชนตำบลศรีนาถขอแรงเชียร์แรงใจจากพี่น้องเกษตรกรทั่วประเทศนะครับ โดยการส่ง SMS พิมพ์ F3 และส่งไปที่ 4221900 พวกเรา สู้เย้